อ้าวสวัสดีครับแอดมินโอ๊ต
ครับ สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ทำอะไรครับเนี่ยโอ้ยผมเห็นนี่นี่นี่โอ้
วันนี้อ่า เดี๋ยวจะ ยำไข่แมงดาครับ
อ๋อยำไข่แมงดาโห
อันนี้เราเผาแล้วเผาแล้ว
เนี่ยไข่แมงดาเผาแล้ว
ครับผม
อ๋ออ๋อใส่อืมแหม
เผาเรียบร้อยแล้ว
เราเลยไม่ได้มาดูขั้นตอนในการเผาเลยนะครับว่าเขาเผายังไงครับผมเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูขั้นตอนในการทำน้ำยำกันดีกว่าครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราทำน้ำยำก่อน
ใช่ไหมเราต้องทำน้ำยำถูกไหมครับ
ครับผมครับผม
เป็นไงเริ่มเริ่มพูดเหมือนเชฟขึ้นทุกวันแล้วผม
เดี๋ยวเราก็มาทำน้ำยำก่อน
โอ เคครับเราเรามีอันนี้มันมีอะไรบ้างครับเนี่ยเครื่องปรุง
อันนี้พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดง
พริก พริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูแดงนะครับหอมแดง
หอมแดงแครอทมะม่วง
แครอทมะม่วงนะครับ
ครับเราแบบง่ายๆเลยง่ายๆอ่านั่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อนี่ไม่เกี่ยวโอเคครับผม
ครับผม
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับเราเริ่มจากการซอยพริกก่อนนะครับ นี่เราดูความคล่องความคล่องตัวนะครับ อ่า ผมเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับวันที่สิบแปดนะครับตุลาคมนะครับทางมูลนิธิตักศิลาของเรานะครับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินถูกไหมครับแอดมินโอ๊ต
ครับผม
อ่าเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับณวัดบ้านพาดนะครับอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมบุญนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับ ตามไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับหลายๆท่าน <laughs> ที่ติดตามอยู่เข้าไปในห้องอยู่เนี่ยอยู่ในห้องอยู่ในห้องรายการของเราเนี่ยครับรายการตอนนี้อาจจะไม่ใหม่แล้วเพราะว่าเราเราเปลี่ยนชื่อนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับรายการเลขเด่นเมนูเด็ดนะครับหลายท่านเนี่ยอาจจะเห็นแล้วว่าผลงานของของแอดมินแต่ละท่านของอาจารย์แต่ละท่านเป็นยังไงนะครับว่า แหมมันเด็ดจริงๆนะไม่ใช่แค่เมนูอาหารอย่างเดียว <laughs> ครับผมครับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับท่านที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับสามารถ
ใช่ครับ
add ไลน์มาที่ ไลน์ แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับแล้วก็แจ้งทีมงานนิดนึงนะครับว่าต้องการเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับจาก แอดมินโอ๊ตบอกแบบนี้กันเลยก็ได้ว่าจากแอดมินโอ๊ตแล้วเดี๋ยวเราจะส่งท่านเข้าร่วมกลุ่มไลน์ในทันทีนะครับหรือท่านสามารถกดได้เข้าลิงก์เข้ากลุ่มได้จากลิงก์ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนี้เลยนะครับอันนี้อันนี้เราเราซอยพริกเสร็จแล้วเรายังไงต่อครับเนี่ย
ครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาปรุงนะครับ อันนี้ใส่ชูรสครับ
เราใส่ชูรสนะครับ
ครับผม แล้วก็อันนี้น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลนะครับ แหม
แล้วก็ใส่ตามอัธยาศัยครับ
อ่าอัตยาใส่ <laughs> ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับเราชิมไปปรุงไปนะครับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงรสชาติตามที่ชอบเลยครับ อืมน้ำมะนาวใช่ไหมครับ
ครับผม
มะนาวนี่มะนาวสดนะครับ
ใช่ เราคั้นตะกี้นี่ครับ
อ่าคั้นเมื่อสักครู่โอเคอันนี้คือน้ำปลานะครับ เอ๊ผมสังเกตนี่ลองนับดูคร่าวๆนี่ตอนนี้เบื้องต้นรู้สึกว่าจะเริ่มต้นจากสามกระบวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แมงแมงแมงแต่ว่าแมงดาเราตัวใหญ่พอสมควรเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแมงดาอีกทีนึงอันนี้ถือว่าขนาดตัวพอสมควรเลยนะครับเนี่ย คือคือ คือเอาจริงๆเนี่ย มันอย่างที่บอกครับว่ารสชาติเนี่ยเราต้องชิมไปปรุงไปนะครับ
แล้วเราก็คนให้น้ำตาลมันเข้ากันก่อนให้มันละลายครับ
คนให้น้ำตาลละลายนะครับ
ครับผม จริงๆถ้าปกติก็จะทำเป็นน้ำเชื่อมไว้แต่อันนี้คือเราทำแบบ
อ๋อก็
คิดซะว่าเราอยู่บ้านแล้วหลักเราเราอยากจะกินวันนี้เดี๋ยวอันนี้เราก็ทำแบบนี้เลย
อ่าก็ตามคอนเซปต์ครับเมนูอาหารบ้านๆครับแต่จากที่ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยบ้านกันสักเท่าไหร่นะครับ
ใช่ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิดเราทำน้ำชงน้ำเชื่อมอะไรไว้อย่างเงี้ยเอ่อมันแบบตามโรงแรมตามร้านอาหารอะไรเงี้ยอันนั้นคือเขาทำทุกวันแล้วก็
มัน
มีเยอะอย่างเงี้ยคือขายปริมาณเยอะอะไรเงี้ยแต่อย่างของเราเนี่ย
อื ม
เรานึกอยากจะกินวันเนี้ยแล้วแค่ตัวเดียวเนี่ยเราคงไม่จำเป็นต้องเชื่อมไว้หรอกครับ
อ่าถูกต้องใช่เลยครับ อ่า เมนูอาหารง่ายๆนะครับ อ๋อนี่ชิมโอ้โหรสชาติเป็นไงบ้างครับเด็ดสลัตี
จะได้เลยครับ แล้วก็ ชิมปุ๊บได้ปั๊บเลยด้วยรอบนี้
ชิมปุ๊บได้ปั๊บนะครับนะต่อไปครับเรา
อ่าเดี๋ยวเราก็มา ซอยหอมแดงครับ
เรา หอมแดงนะครับ
เวลาทำจริงเราก็ไม่ต้องเร็วแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันเข้ามือครับ
อ๋อเดี๋ยว ใช่ครับนิ้วนิ้วไม่เอาครับ
ครับอันอันนี้นิ้วผมไม่เป็นไร
<laughs> นิ้วไม่เอานะครับนี่ดูผมให้ดูแบบนี้ก่อน คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
ผมว่า
อันนี้ก็แครอทนะครับ
จากผมผมคือคือคืออันนี้อันนี้เราเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่าผมเคยแอบขโมยเอาสูตรแอดมินโอ๊ตไปใช้เอาไปใช้ค่อนข้างบ่อยคือคือเอามันมันเป็นจริงอย่างที่แอดมินโอ๊ตเคยเคยบอกไว้จริงๆครับว่าเวลาเราชิมเนี่ยอ่า
ครับผม
แนะนำให้ให้ชิมไปก็คือกินชิมไปปรุงไปนะครับเพราะว่ารสชาติปากแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วมันก็ออกมาอร่อยจริงครับ
มันเอาตามที่ว่าเราชอบอะครับแต่คือให้เริ่มพื้นฐานจากที่ว่าคำนวณว่ามันใส่อะไรบ้างอะครับ
อ่าใช่
คือในนั้นมันจะต้องมีอะไรบ้างส่วนผสมหลักๆส่วนที่เหลือเราจะใส่เท่าไหร่นี่เราชิมเอาครับ อันนี้ก็มะม่วงเปรี้ยวนะครับแต่เหมือนมันจะสุกเลยครับเนี่ย
เอออ่าใช่สีมันเหมือนมันสุกๆหน่อยๆ
เหมือนมันสุกมาเลยครับ ถ้ามะม่วงสุกมานี่ก็จะไม่ได้เรื่องนะครับ
เนี่ยครับเราให้ดูแบบนี้ครับเราทำกันเห็นๆนะครับเมนูอาหารบ้านๆมะม่วงนี่เด็ดมาจากตรงไหนครับเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่มีนะแถวนี้
เด็ดมาจากตลาดครับ
เด็ดมาจากตลาด ดูนะครับอืม
มะม่วงสุกแล้วจริงๆด้วย
เอาเอานี่นี่นี่เห็นแบบนี้นี่เข็ดฟันแล้วนี่ขนาดมะม่วงสีออกแบบ
ใช่มะม่วงสุกแล้ว
เหมือนว่ามันจะสุกหน่อยๆนะครับ นี่เราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับสมาชิกท่านใดนะครับสนใจเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับสามารถคลิกได้จากลิงก์ด้านล่างคำอธิบายคลิปนี้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาที่ แอดโหราพารวยแปดแปดนะครับแล้วก็แจ้งทีมงานเลยครับว่าต้องการเข้าร่วมกลุ่มรายการทำอาหารครับ <laughs> รายการทำอาหารนะครับ
ชิมนิดนึงครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับรสชาติ อืมโอเคเลยนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยว
ทีเดียวอยู่เลย
โอ้ได้ได้กลิ่นแล้วก็
คราวนี้เราก็มา
น้ำลายสอครับน้ำลายสอผมบอกตรงๆเลย
แกะก่อนครับแกะ
นี่ครับดูนะครับเทคนิคการแกะอ่าเรามาดูวิธีการแกะการแกะเปลือก เปลือกแมงดานะครับอ่าไม่ใช่เปลือกสิเขาต้องเรียกแกะท้องใช่ไหม
ครับแกะกระดองมันครับ
อ๋อแกะกระดองนะครับ เราหั่นตามแนวขอบนะครับเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะเป็นรอยมันจะเป็นอันนี้ใช่ไหมมันเป็นรอยแบบเหมือนรอยอันนี้ไว้อยู่ อ้าวมีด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 ออกอาการครับ <laughs> มีดไม่อำนวย
มีดมัน มีดงอมากครับ
อืม โอ้ได้กันเลยครับ เราเลาะเปิดออกมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผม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 ให้ดูไข่ใกล้ๆก่อนนะครับ
ไข่เยอะจริงๆครับ
คือคือคือไข่ไข่มันเยอะจริงๆ อืม อ่าอันนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็แกะกระดองเสร็จนะครับแล้วก็เอาไข่
ครับ ใช่ครับ
นี่กวาดไข่นะครับลงไปยำ
ไข่เยอะมากครับ
ไข่เยอะจริงครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาไข่โอ้โห
ขนาดตะกี้เราว่าเราเตรียมเครื่องเยอะๆแล้วนะครับ
ไข่ลงไปนี่กลายเป็นเหมือนว่าน้อยไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่
โอ้โห ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ
ครับผม
คือจริงๆเนี่ยยืนยืนดูอยู่เนี่ยน้ำลายแบบ ในใจเนี่ยโหเสร็จเสร็จหรือยังเนาะอยากชิมแล้วเนาะอยากชิมแล้วเนาะ <laughs> คือไม่ใช่เฉพาะแค่หน้าตานะครับ ตอนนี้คือกลิ่นกลิ่นมะนาวกลิ่นเครื่องยำนี่ก็คือแบบว่าเป็นไงบ้างครับรสชาติตอนนี้
โอเคเลยครับ ตอนนี้เราก็ เอากลับลงจานครับ
เอากลับลงจานนะครับนี่ นี่แต่ว่าจานเราเป็นแบบนี้นะครับ คือจานเราเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน บางคนตกใจเอ้ากระดองนึกว่ากระดองไปไม่ครับเราเรากระดองกลับมาใช้เหมือนเดิมครับ เป็นจานธรรมชาติ คือว่าจริงๆหน้าตาน่าทานมากครับกลิ่นก็แบบ น้ำลายน้ำลายผมแบบน้ำลายสอไปหมดแล้วครับเนี่ย
ลบมุมกล้องนิดนึงบังกล้องไปแล้วเอาแบบนี้
เออนี่โอ้มีหลบหลบมุมมุมกล้องมีหลบมุมกล้องให้นิดนึงด้วยโอ
หลบหลบ กล้องจะไม่เห็น
้ ฮะเดี๋ยวเราเรามาดูการการตกแต่งหน้าตาเพิ่มเติมนะครับ อ่านี่ตกแต่งแต่งหน้าด้วยอะไรนะ
ผักชีครับ
ผักชีครับ
ที่วสันต์อัศนี
อ่าพี่อัศนีวสันต์นะครับผักชีโรยมีมุกครับมีมุก
โอเคครับ
ผมว่าเราไปตลกกันดีกว่าไหมครับเนี่ยดูหน้าตาอืม
ใครจะกินก็วิทน้ำเอานะครับ
เดี๋ยวอ๋อโอเคเดี๋ยวไปไปชิมดูก่อนดีกว่าไปชิมดูก่อน